ให้อาหารปลาครับ อันนี้ปลาดุก ยักษ์ครับ มาครับ ต่อไปกบ กบอีกครั้ง ตอนนี้อากาศร้อนมาก นั่นคือแปลงผักของเรา ต่อครับ ไปเลี้ยงปลาดุกกัน บ่าวนี่ทำไร ครับปลาดุก นี่ปลาดุกแม่พันธุ์เรา มาแล้ว นี่มีปลาดุกกับปลาตะเพียนด้วยกันนะครับ ซูมซูม เห็นไหมน้อ ปลาดุก นี่ปลาดุกอุยนา อีกสักคำ ไข่เร็วๆจะได้ขายลูก ไปครับ นี่แปลงผักที่เราที่โดนน้ำท่วมไปครับ กำลังฟื้นฟู ปลูกพริกครับ หญ้าวัว ไปครับ ถั่วสวน มะม่วงครับแดงจักรพรรดิ เลี้ยนจีจากเม็ดรอดน้ำท่วมครับ ครับ รกหน่อยครับผม <coughs> มะม่วงร่วงหมดเลย ไม่ติดดอกเลย โอ้ไม่ติดผลเลย เดี๋ยวนี้ อากาศร้อนปุ๊บร่วงหมด ครับไปดู กระชังพ่อแม่ปลากันครับ ปลาหมอ ซึ่งเป็นที่เด็ด ของฟาร์มเรา กำลังรอให้ไข่อยู่นะครับ นี่บ่อเก็บน้ำเรา นี่ครับ กำลังเตรียมลอกเลียนใหม่นะครับ สั่นๆหน่อย เปิดกันสั่นได้ไหม โอ้ นี่ครับดินเริ่มแตกแล้ว ได้ลอกเลียน ครับ ใกล้แล้วนี่ ถึงแล้วครับกระชังเก็บแม่พันธุ์เราอุ้ย ทำไมมีปลาตาย โอ้อากาศร้อนแรง สังเวยไปหนึ่งตัว ข้างนอกก็มีนะครับปลานิล อากาศร้อนไม่ค่อยขึ้นเลย พ่อพันธุ์ตายอีกแล้วเนี่ยครับยากตรงนี้แหละครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับ อันนี้กระชัง2x4นะครับ บ่อละประมาณ100ตัว นะครับไม่เยอะ ข้างนอก เราก็เลี้ยงปลานิล ไว้กินขี้ตะไคร่นะครับ ทางโน้นก็มีนะครับ ปกติตรงนี้จะเก็บ บ่อฝั่งโน้น จะเก็บ พ่อแม่พันธุ์ปลาตะเพียน นะครับ อันนี้เป็นปลาหมอทั้งหมดเลย5กระชังนะครับแล้วจะปักกระชังเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าต้องแยกสายพันธุ์ครับ แนะนำ ฟาร์มของเราเพียงเท่านี้ครับ กดติดตาม ฟาร์มของเราด้วยเกษตรลงมือทำกิตติชัยฟาร์ม สวัสดีครับ